สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยลูกสาวผมเนี่ยก็คุณหมอบอกว่าให้ลองกินเลือดหมูดูนะครับผม ก็ไหนๆก็ต้มเลือดหมูให้ลูกสาวละ ผมเลยลองหาประโยชน์ของเลือดหมูนะครับ เผื่อเรากินแล้วเนี่ยเราได้รู้ประโยชน์ของมันมากขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลองฟังเพลินๆนะครับผม ไม่มีภาพประกอบนะ มา ก็ประโยชน์ของเลือดหมูนะครับหนึ่งเป็นแหล่งธาตุเหล็กชั้นเยี่ยมนะครับ เพราะว่าเลือดหมูเนี่ยอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ซึ่งป้องกันโรคโลหิตจาง เพิ่มการสร้างเม็ดเลือดแดง ทำให้ร่างกายสดชื่นไม่อ่อนเพลียง่าย เหมาะสำหรับคนที่ชอบเวียนหัวหรือหน้ามืดนะครับ สอง โปรตีนสูงย่อยง่าย เลือดหมูเนี่ยให้โปรตีนที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ทันที ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อ เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายหรือพักฟื้นจากการเจ็บป่วยนะครับ สาม พลังงานต่ำ เลือดหมูเนี่ยให้แคลอรี่ต่ำ แต่ว่าให้ความอิ่มท้องได้ดี ใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่เนี่ยก็สามารถกินเลือดหมูเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารได้นะครับ สี่ เป็นแหล่งฟอสฟอรัสและแคลเซียม สารอาหารเหล่านี้เนี่ยมีส่วนช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุนในอนาคตนะครับ ห้า บำรุงสายตา เลือดหมูเนี่ยมีวิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันตาแห้ง และช่วยมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะในที่แสงน้อยนะครับ หก เสริมภูมิคุ้มกัน ในเลือดหมูเนี่ยมีวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อได้ดี ลดอากาศ ไม่ใช่ ขอไปครับ ลดโอกาสการเจ็บป่วยง่ายนะครับ เจ็ด ราคาไม่แพงเลยครับผม คือ อ่ะถ้าเป็นในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ มันจะราคาแพงขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามันก็ดูสะอาดกว่าเดิมใช่ไหม แต่ว่าไม่ต้องไปห่วงครับ ตามตลาดเนี่ย แค่เราเอาไปต้มอ่ะ พวกเชื้อโรคพวกอะไรเนี่ยมันก็จะหายไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ดังนั้นก็เป็นอาหารที่แบบค่อนข้างที่แบบราคาประหยัดมีประโยชน์ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อโปรตีนแพงกินก็ได้นะครับผม มา ก็เลือดหมูหวังว่าฟังแล้วเนี่ยจะลองไปหากินดูเพิ่มเติมนะครับผม ขอบคุณมากครับ